สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองวู้ฮู้ ก็นะทุกคนใกล้จะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะทุกคน ช่วงนี้โควิดมันระบาดก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ ใกล้จะ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เขาดาวกันอยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะ ไม่ต้องไปไหนมาไหนเนาะ เพื่อความ safe แก่ตัวเองนั่นเอง โอเค เราก็จะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดตที่เขาจะได้เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่าเขาจะอัปเดตอะไรกันบ้างเนาะ ภายใน Discord ของเกม All Star Tower Defense กันอีกนั่นเอง โอเค เราไปดูกันนะว่าเขาได้เพิ่มอะไรมา โอเค เรามาดูที่อัปเดตแรกกันก่อนเนาะสำหรับเจ้ากล่องของขวัญที่เราทำการสะสมมาตั้งแต่ โอ้ เก็บสะสมนานมากแม่ ก็ทำการเก็บไว้ก่อนนะทุกคน นี่เลย นี่ ก็จะมีแบบเครื่องหมาย question mark ถูกไหม อันนี้ก็จะสามารถเปิดได้ในช่วงปีใหม่นั่นเองนะทุกคน ก็เตรียมตัวเปิดกันได้เลย กล่องของขวัญมีอยู่สามแบบ ก็มีแบบห้าดาวเป็นกล่องหน้าตาอย่างนี้เนาะทุกคน อันนี้กล่องที่ทำ quest รายวัน แล้วก็อันนี้คือจาก Gold Summon นั่นเองเนาะ อ่า มีอยู่สามกล่อง ก็มันต้องใช้เจ้าเครื่องหมายอันนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันจะได้จากการที่เราทำภารกิจอะไรหรือเปล่านะ เราต้องรอกันอีกทีนะว่า เออ เขาจะให้เราทำอะไรเพื่อแลกมากับไอ้เจ้าเครื่องหมายตัวนี้นั่นเองนะทุกคน สำหรับอัปเดตที่สองเนาะ ก็ได้มีรูปที่ได้เพิ่มเข้ามาใน Discord เป็นรูปใหม่ล่าสุดเลยนั่นเอง เป็น spoil เนาะว่าแบบเออเขาจะเพิ่มตัวอะไรมาเนาะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาจะเพิ่มตัวอะไรมา โอเคนะทุกคนเรามาดูในส่วนของอัปเดตเกี่ยวกับรูปนี้กันดีกว่านะ อ่า รูปอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะทุกคน นี่เลยก็จะมีเงาอยู่สามเงาแบบลางๆอยู่ข้างหลังสองตัวเนาะ แล้วก็มีแบบเงาที่เด่นชัดที่สุดเลยก็อยู่ข้างหน้านั่นเองเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูเจ้าเงาตัวแรกกันก่อนเลยที่เห็นเด่นชัดสุดๆแน่นอน อันนี้เลยทุกคน อ่า มันคือเจ้าตัวนี้นั่นเอง ฮาคุจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะ อาจจะ อ่า โอเค อันนี้เห็นชัดหรือยังทุกคน คือมันเป๊ะเดะหลังจากที่เราเทียบเงากันนะ เหมือนปะ มีแบบผ้าตรงพาดเอวแล้วแบบมีอะไรห้อยลงมาคือเหมือนกันเด๊ะเลยเนาะ ทรงพงทรงผมนี่คือใช่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าฮาคุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทุกคน ไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าเงามันเด่นชัดกันขนาดนี้เนาะ ส่วนตัวที่สองเราจะพามาดูเงาที่อยู่ข้างหลังเจ้าฮาคุเนาะนี่ มันจะเป็นเงาลางๆตรงนี้นะทุกคน โดนคำว่า December Presents ทับผมไปบางส่วนนั่นเองก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนาะ อ่า แต่เราจะพามาดูมันคือตัวอะไรนะทุกคน มันก็คือเจ้า อยู่ไหน <laughs> อะไรนะ อันนี้หรือเปล่า ใช่ใช่อันนี้ อันนี้ นั่นก็คือร่างโกจิต้านั่นเอง เป็นไง เหมือนอยู่ไหมทุกคน เออ มันก็เหมือนอยู่นะ อ่ะ อาจจะต้องขยายภาพสักนิดนึง หลังจากที่เราลองเทียบ โอเค ก็ถือว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกัน เราขอเทียบอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ คือตรงแขนตรงทรงผมนี่คือโกจิต้ามากเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาอยู่ในร่างไหนเนาะ แต่ว่าพอหลังจากที่เทียบมาร่างนี้ก็ดูเหมือนจะ อืม อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบร่างต่างๆเนาะ อันนี้ก็ไม่เคยดูดราก้อนบอลก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าร่างไหนนั่นเองอะนะ แต่ก็น่าจะเป็นโกจิต้านั่นแหละทุกคน ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงมันอาจจะเป็นร่างไหนหรือเปล่านะ ก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคน ส่วนรูปสุดท้ายเงาลางๆเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็นี่เลยทรงผมนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็น นี่เลย เกรจากเรื่อง Fairy Tail นะทุกคน อ่า ทุกคนคิดว่ามันใช่หรือเปล่า อันนี้คือหารูปเงาแบบ อาจจะไม่ค่อยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็น่าจะ อืม อันนี้มันยากว่ะ ไอ้ร่างเงาสุดท้ายอ่ะ มันนี้ไม่มั่นใจมาก ไม่ ไม่แน่ใจเลย อาจจะไม่ใช่เกรก็ได้นะ แต่ทรงผมก็เหมือนอยู่นะทุกคน แต่รูปมันไม่ตรงก็เลยสับสนนิดนึงเนาะ สำหรับรูปเงารูปสุดท้ายเนี่ย เออ คิดว่าเป็นตัวอะไรเนาะ ก็พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะ เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับอัปเดตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าไปหาข้อมูลมาก็อาจจะไม่ถูกหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตมาอีกทีเราถึงจะได้รู้แน่ชัดกันแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะทุกคน โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย